สวัสดีครับ แจ็คจากเรื่องของยักษ์อ้วนนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง ตามภาพเลยนะครับ วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่บ้านไร่พอเพียง จังหวัดสระบุรีนะครับ ระยะทางเดินทางประมาณ 100 กิโลนิดๆเอง ใช้เวลาเดินทางก็ไม่ถึง 2 ชั่วโมงดี ไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง
สวัสดีครับ ถึงแล้วนะครับที่บ้านไร่พอเพียง อันนี้เดี๋ยวจะลองเดินดูว่าที่บ้านไร่พอเพียงเนี่ยมี พื้นที่เป็นแบบไหนลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ เข้ามาถึงเลยก็จะเป็นลานจอดรถด้านหน้าเลย นี่นะครับ ขวามือนี่รู้สึกจะเป็นบ้านของทางเจ้าของ และด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นบ้านเขาเลี้ยงหมาพันธุ์ชิบะไว้ด้วยนะ แต่วันนี้ไปไม่มีน้องหมาอยู่ จุดตรงนู้นเป็นจุดเช็คอินนะครับ แนะนำควรจะโทรมาจองก่อนเนอะถ้า walk in ช่วงเสาร์อาทิตย์อาจจะไม่ได้ ด้านนี้ก็มีคาเฟ่นะครับ มีกาแฟ คาเฟ่กาแฟนะครับ เดี๋ยวเราค่อย มาสั่งกาแฟเนาะ บริเวณด้านหน้า ห้องน้ำก็จะแยกเป็นชายหญิงนะครับ ห้องน้ำค่อนข้างสะอาด เป็นชักโครก แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ด้านนี้ก็จะมีมุมล้างจานแล้วก็จุดทิ้งขยะนะ อยู่ด้านนี้ ถังขยะ ห้องน้ำสะอาดนะครับ เมื่อกี้ไปดูมาแล้ว ทางด้านนี้ที่ติดกับมุมล้างจานจะเป็นห้องน้ำผู้หญิง ส่วนห้องน้ำผู้ชายเดินตรงไปนะครับ มีจักรยานสามารถนำมาขี่ได้เลย จักรยานล้อโต เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะครับ ตรง พื้นที่กลางนะครับ ว่าเป็นลักษณะ layout เป็นแบบไหนแบบไหนบ้างนะครับไปดูกันครับ ทางก็จะเป็นลักษณะเดินเป็นเส้นทางตรงไปแบ่งกลางได้ทั้งซ้ายและขวา ฝั่งซ้ายจะติดลำธารนะครับ แต่มาตอนเดือนนี้เดือนธันวาน้ำแห้งนิดนึง จุดนี้ข้างบนมีโต๊ะให้นั่งได้ สามารถมานั่ง รับลมได้ นั่งกินข้าวนั่งอะไรกันได้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเอาด้านขวาก่อน ด้านขวาจะเป็นเต็นท์กระโจมนะครับ เช่าเป็นหลังได้นะครับ รู้สึกจะมีแอร์ด้วย แล้วก็ คนที่มาพักเต็นท์กระโจมสามารถกางเต็นท์ตรงพื้นที่ด้านหน้าได้ นะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้จองเต็นท์กระโจมต้องไปทางซีกฝั่งซ้ายเนาะ ตามกฎทั่วไปก็งดใช้เสียงหลัง4 ทุ่มนะครับ เป็นมารยาทที่ควรกระทำ เดินตรงเข้ามาด้านในทางด้านขวามือก็จะ มีห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ ห้องน้ำมีอยู่ที่เห็นตอนนี้คือ2จุดนะครับ ตรงทางเข้า1จุด แล้วก็ทางด้านในลานทางด้านขวามือเราอีก1จุดเนาะ ตรงบริเวณนี้จะอยู่ตรงลักษณะช่องลมพอดี มีเขาด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านขวามือนี่เป็นภูเขา ทำให้ตรงบริเวณตรงนี้เป็นทางช่องลม ก็วันนี้นะครับ แต่วันอื่นไม่แน่ใจ แต่วันนี้เดือนธันวาเนี่ย ลมค่อนข้าง พัด เย็นสบายทั้งวันเลยครับ ไม่ร้อนเลยนะครับ จุดต่อไฟนะครับ ก็ น่าจะมีประมาณ 10 เมตร 10 เมตรต่อ1จุดนะครับ ถ้าดูจากกะระยะสายตานะ เป็น3รู ไฟเพียงพอครับ มีบอกด้วย 217 โวลต์ นี่วันนี้เรามากาง ตรงใกล้ๆตรงจุดที่ จุดนั่งกินข้าวเนาะ ตรงฝั่งนี้ เป็นเต็นท์ของเรา วันนี้มากัน 5 คนนะครับ วันนี้เต็นท์ที่เอามากางก็ลองใช้ตัว vidalidoinstant Size L นะครับ กว้างขวางที่ กางง่ายนะครับ วันนี้ลมแรงก็เทสดูก็ไม่กินลมนะครับ ใช้ได้อยู่ นี่จอดรถทางตรงนี้แล้วก็เอาของลงได้เลยนะครับ สะดวกเลย เดินไปดูข้างบนกัน ด้านบนเป็นที่นั่ง รับลมนะครับ สวัสดี ตอนนี้ก็ถึงที่บ้านไร่พอเพียงแล้วนะครับ ก็ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆ ก็มาถึง วันนี้อากาศดีลมเย็นนะครับ แดดมีแต่ว่าลมค่อนข้างแรง สบายเลย กางเต็นท์นอนสบายแน่ๆคืนนี้ แต่ติดพัดลมมาไว้กันเหนียว แต่คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้ เพราะว่าถามคนพื้นที่แล้วตรงนี้บอกว่าเมื่อคืนน่าจะประมาณ 20 นิดๆองศานะครับ เดี๋ยวคืนนี้มาดูกันว่าจะลมเย็นและลมแรงแค่ไหนกัน วันนี้เอาเต็นท์ใหม่มาลองกางดูเป็นvidalidoinstant นะครับ กางง่าย ภายในกว้าง มาคนเดียวแต่อยากนอนกว้างๆนะ ไม่ร้อนนะ ตอนแรกนึกว่าจะอบๆหน่อย แต่เข้าไปข้างในก็ไม่ได้ร้อนอากาศโฟลว์ดิ นี่มาช่วงเดือนธันวาน้ำไม่มีแล้วลงมาเดินในร่องน้ำได้ ถ้ามีน้ำก็ลึกนะเนี่ย น่าจะประมาณ 2 เมตรได้อะครับ น้ำมีอยู่แอ่งนิดเดียวนะครับ แต่มีปลาด้วยนะข้างในอ่ะ ใต้ๆน้ำเนี่ย ตัวเล็กๆก็ยังอยู่กันได้ สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งนะครับ ก็ ที่นี่จะมีทุกวันเสาร์เนอะ ก็จะมีโฟกซองมาเล่นให้จนถึง3 ทุ่มนะ นี่บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับ คนที่มากางเต็นท์ที่นี่ก็
ระหว่างที่ รอ เขา
สั่งหมูกระทะสั่งอาหารมานั่งกินได้มีโต๊ะให้นะ
ให้ฉัน นั่ง ข้างเธอจะได้ ไหม เพื่อไว้ว่าเธอต้องการ อะไร เธออยู่คนเดียวจะไม่ไหว
สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ 14 เมื่อคืนอากาศค่อนข้างดีนะ ประมาณ 20 22 23 องศานอนสบายเลย พัดลมมาไม่ต้องใช้นะครับ ก็แต่ตอนคืนนี่ลมแรง จะแรงช่วงตอนกลางวันของเมื่อวาน ตอนเย็น หัวค่ำจนถึงประมาณ 4-5 ทุ่มเนี่ย ลมจะ ไม่มีละ แต่ว่าตอนดึกกว่านั้นก็จะลม โอ้โห พึบพับพึบพับมาก สรุปที่เต็นท์มากางวันนี้เป็น vidalidoinstant นะครับ เอาอยู่เลย สบายเลยนะครับ ขึงสมอตึงๆ ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวนะครับ กางง่ายเก็บง่าย นอนสบาย ตอนเช้าที่นี่สำหรับเสาร์อาทิตย์นะ ก็จะมี อาหารเช้าให้ ค่ากางคนละ 300 แต่มีอาหารเช้าให้ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารมีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ
ครับ
ทานข้าวต้มโอวัลตินขนมปังปิ้งได้นะคะ
โอวันซี เอาเลยพี่ ข้าวต้มอะไรครับ หมูไก่ครับอันนี้
ข้าวต้มหมูค่ะ
ข้าวต้มหมู โอเค นะครับ อาหารเช้าเปิดบริการ 7:30 ถึง 9:30 เนาะ ไม่ต้องเตรียมอาหารตอนเช้าสบายเลย ได้แล้วก็มานั่งทานที่เต็นท์หรือว่ามานั่งตรงลานกิจกรรมตรงเมื่อคืนก็ได้นะครับ หรือว่าตรงจุดที่เป็นเรือนไม้2ชั้นนั้นข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้แล้วแต่ชอบเลย สถานที่บริการค่อนข้างโอเคนะ มีเจ้าหน้าที่เดินตรวจตาตอนคืนตลอดเลย แสงไฟเพียงพอ ถือว่าเป็นลานกางเต็นท์เอกชนที่ การบริหารจัดการค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับลานกางเต็นท์บ้านไร่พอเพียงแห่งนี้ โดยส่วนตัวที่สัมผัสได้ก็คือ การบริหารจัดการที่ดีนะครับ ห้องน้ำสะอาด สาธารณูปโภคต่างๆ ครบเลยนะครับ อีกทั้งเรื่องของราคา 300 บาทเนี่ยได้ทั้งอาหารเช้าของวันอาทิตย์นะครับ เป็นบุฟเฟ่ด้วยจะกินเท่าไหร่ก็ได้เลย แล้วก็คืนวันเสาร์เนี่ยจะมีโฟกซองดนตรีสดเนี่ยมาบริการตั้งแต่ทุ่มกว่าๆจนถึง3ทุ่มนะครับ ผมถือว่าเป็นลานกางเต็นท์ที่สร้างบรรยากาศการ มา camping ได้อีกรูปแบบหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะทำอะไรกัน ติดตามเรื่องของยักษ์อ้วนกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ